อ้อม พิยดาโดนจับตามองแยกอยู่กับสามี แห่จับตามอง ผิดสังเกตเรื่องลับกับสามี เปิดประโยคเด็ดอ้อม พิยดาพูดแล้วหลังโดนจับตามองไม่ได้ทำสิ่งนี้ด้วยกันแล้ว เพราะช่วงหลังๆมานี้อดีตนางเอกดังและผู้จัดละครมือขึ้นของช่อง3อย่างอ้อม พิยดาไม่ค่อยลงภาพคู่กับคุณสามีอย่างอาร์ต สรา จุฑารัตนกุล ให้ได้เห็นเลย จึงไม่วายโดนชาวเน็ตจับผิดเรื่องความห่าง แถมยังลือกันไปอีกว่าคู่นี้แยกกันอยู่หรือเปล่า เกี่ยวกับเรื่องนี้ผู้จัดละครชื่อดังเผยว่า เพิ่งรู้ตัวว่าคนเข้าใจผิดว่าแยกกันอยู่กับสามี เลยลงรูปคู่กันในรอบเกือบปี พอสังเกตในอินสตาแกรมถึงรู้ว่าไม่ได้ลงรูปคู่กันนานจริง ทั้งที่จริงๆอยู่ด้วยกันมานาน 14 ปีแล้ว ต่างคนต่างทำงาน ตนก็เลยลงรูปงานเป็นหลักกับรูปลูก ส่วนพี่อาร์ตเองก็ไม่ค่อยชอบถ่ายรูปด้วย แต่ยังใช้ชีวิตคู่ปกติราบรื่นดี เป้าหมายเดียวกันคือลูก เรารักลูกมาก เลยไม่ค่อยทะเลาะกัน ไปไหนมาไหนก็ไปกัน3คนพ่อแม่ลูกตลอด